สวัสดีค่ะเย้โคอี้สวัสดีแล้วอีน้องใหม่ของที่บ้านนะคะ เด็กหญิงโคอี้อ่ะเดี๋ยวเอาเด็กหญิงโคอี้เก็บก่อนมาแค่นี้แหละ <laughs> เก็บเก็บไปไหนแล้ว อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นชื่ออยู่ในหมวดหมู่ว่า Sewing Tips นะคะ ก็คือจะเป็นหมวดที่แหม่มรวบรวมวิธีการเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการเย็บชุดน้องหมาเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงเอาไว้ในนี้ เพราะฉะนั้นเทปนี้เทปแรกก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวว่าจะเย็บชุดให้สวยเนี่ยมันเริ่มที่อะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะคะอ่ะวันนี้จะขอพูดถึงสำหรับคนที่มีจักรก่อนนะ เพราะว่าคนที่ยังไม่มีจักรเย็บผ้าเนี่ยเดี๋ยวแหม่มจะสอนเป็นหมวดเย็บมือแยกไปต่างหากนะคะ พอเวลาเราเริ่มจะเย็บผ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเราเตรียมผ้าเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผ้าที่เราเย็บอะตะเข็บมันจะออกมาสวยงามหรือเปล่า ตะเข็บออกมาสวยงามในที่นี้แหม่มไม่ได้หมายถึงว่าจะเย็บผ้าแบบว่าตะเข็บเป็นเทศเป็นเส้น เป็นเป็นเส้นแถวตรงสวยนะคะ คือมันมี detail ที่มากกว่านั้น ทีนี้แหม่มจะให้มาดูชิ้นนี้ค่ะ เห็นไหม ชิ้นผ้าชิ้นนี้เห็นว่าเย็บเป็นเส้นตรงสวยเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าดูทั้งสองฝั่งแต่ข้อเสียที่เกิดขึ้นก็คือว่าผ้าย่นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเตรียมตัวในการเย็บเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงชุดน้องหมายังไงนะคะ แหม่มก็เลยจะขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับการจัดด้ายก่อนที่จะเย็บผ้า การจัดด้ายคืออะไรก็คือการเลือกระยะห่างของเอ่อความกว้างของฝีเข็มนะคะ แล้วก็ความตึงด้ายให้เหมาะสมกับผ้าชนิดนั้นๆ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าผ้าชนิดที่เราซื้อมาเนี่ย เพราะว่าทุกคนแต่ละคนเนี่ยซื้อผ้าในการเย็บมาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนใช้ผ้าไหม ผ้าคอตตอน ผ้าแคนวาส หรือว่าผ้าแจ็คกาดอย่างอื่นแบบคละกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของความตึงด้าย ระยะฝีเข็ม ความกว้างอะไรพวกนี้แต่ละชนิดผ้าเนี่ยไม่เท่ากัน เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเตรียมด้ายจัดด้ายยังไงให้มันเหมาะสมกับผ้าชิ้นที่เราซื้อมาเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราเลือกไม่เหมาะสมผ้าที่ได้อะเริ่มพอเริ่มต้นเย็บออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมาย่นๆอย่างนี้ รีดแล้วก็ยังจะไม่เรียบ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกนะคะ ให้มันเหมาะสมกับผ้าชนิดนั้นๆเนี่ยความสวยงามที่ได้ก็จะแตกต่างกันออกไป ทีนี้เนี่ยแหม่มจะลองเทสนะคะ ด้วยการที่เอาผ้าเนี่ยมาเย็บแบบนี้ค่ะ ก็คือเลือกของความกว้างฝีเข็มที่เหมาะสม แหม่มใช้ฝีเข็มอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ จากรุ่นนี้ที่ใช้จะเป็นของ Brother เจ เอส หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ความกว้างของด้ายจะอยู่ที่ประมาณเบอร์สิบ ไม่ใช่ประมาณสิบ ใช้เบอร์สิบ อ่า แต่ว่าดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ยคือความตึงของด้ายทำให้ด้ายมันเนี่ยพอเย็บออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผ้าจะเรียบไม่เรียบ ผ้าจะหย่อนด้ายจะฟูถั่วงอกอยู่ข้างหลังจะย่นไหมอะไรยังไงไหมก็คือให้ปรับที่ตรงนี้เลย ทีนี้ด้วยความที่อันนี้เป็นการเทสให้ดูแหม่มก็เลยจะเลือกใช้ผ้าดิบสีขาวนะคะ มาดูกันค่ะ อ่า อันเนี้ยแหม่มเย็บเสร็จแล้วนะคะ เป็นความตึงด้ายตั้งแต่เบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนมาถึงเบอร์สุดท้ายก็คือเบอร์เก้า แล้วทีนี้เนี่ยปกติเวลาเราเย็บผ้าเราจะด้ายทั้งด้ายบนแล้วก็ด้ายล่างเนี่ยเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าอันเนี้ยแหม่มมา test ให้ดูว่าความตึงด้ายที่ระยะประมาณไหนที่จะสวยที่สุดแล้วด้ายบนด้ายล่างเนี่ยคือจมเรียบเสมอกันสวยงามนะคะ แหม่มก็เลยจะใช้ด้ายบนเป็นสีดำแล้วด้ายล่างเป็นสีเหลือง ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าพอเย็บออกมาเนี่ยถ้าไล่มาจากทางนี้นะคะ ทางนี้คือเบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์เนี่ยเห็นไหม มันก็จะยังดูเรียบอยู่ คือทุกเส้นอะเย็บตรงหมดแหละ แต่ว่ามันเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในเบอร์หลังๆว่ายิ่งความตึงด้ายมากเท่าไหร่ผ้าจะยิ่งย่น แสดงว่าผ้าที่แหม่มเอามา test อันเนี้ยไม่เหมาะที่จะปรับเป็นด้ายที่มันตึงมากจนเกินไป อ่ะ อันนี้คือด้ายบนนะคะ เราดูกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ปุ๊บมาดูด้ายล่าง ด้ายล่างไล่มาตั้งแต่เบอร์ศูนย์เห็นไหม ด้ายล่างเนี่ยก็คือเส้นสีเหลืองตัวนี้ แล้วมันก็พอเกี่ยวกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นปมสีดำๆดำๆแบบนี้อยู่ อันนี้คือด้ายมันมันฟูมันเป็นถั่วงอก พอลูบแล้วอะไม่ถึงกับถั่วงอกมาก แต่ว่าพอลูบแล้วมันสะดุด แล้วมันก็ยังเห็นความเรียบร้อยของงานแบบชัดเลยว่างานไม่เรียบร้อย อ่ะพอค่อยๆ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เราจะเห็นว่าเบอร์สี่นะคะ เดี๋ยวแหม่มขอยกขึ้นมาดูนิดนึง เบอร์สี่เนี่ย กับเบอร์สามพอเปรียบเทียบกันเบอร์สามมันจะยังเห็นด้ายบนอยู่กับด้ายล่างอยู่ แต่พอมาเบอร์สี่เสร็จปุ๊บเนี่ยด้ายล่างจะเริ่มน้อยลงไปละ เห็นไหมแต่พอมาเบอร์ห้าเบอร์ห้าเนี่ยไม่เห็นด้ายล่างที่เป็นสีดำเลย ในขณะเดียวกันพอพลิกกลับมาดูด้านหน้า เบอร์ห้าก็เห็นด้ายบนน้อยมากนะคะ ก็คืออันอันทุกอย่างอะด้านด้านบนมันเนี่ยเห็นด้ายสีเหลืองเนี่ยหมดเลย ยกเว้นเบอร์ที่เบอร์น้อยๆที่จะไม่เห็นด้ายสีเหลือง เพราะว่าด้ายมันไปฟูเป็นเป็นปมๆอยู่กันที่ด้านล่าง แล้วทีเนี้ยไล่ตั้งแต่เบอร์ห้าเป็นต้นมาค่ะ ด้ายก็คือมองไม่เห็นด้ายสีดำแล้ว แต่มันจะเห็นว่ายิ่งยิ่งเบอร์หลังๆเนี่ยยิ่งย่น ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเบอร์ไหนที่ที่มันเหมาะที่จะเอาไปเย็บมากกว่ากัน ก็คือไล่มาตั้งแต่เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกที่แหม่มดูเนี่ยคือจะอยู่ประมาณสามเบอร์เนี่ยที่กำลังดี เพราะว่าเจ็ด แปด เก้าเนี่ยผ้ามันจะย่นจนเกินไปจนสังเกตได้ เพราะฉะนั้นแหม่มจะ test ให้ดูทั้งหมดสามครั้งนะคะ ก็คือเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเพื่อมาให้ดูว่าระยะของความตึงด้ายอันไหนนะคะ ที่เย็บผ้าออกมาแล้วสวยที่สุดมาดูกันดีกว่า โอเค ด้ายที่ใช้นะคะแหม่มจะใช้เป็นเบอร์สิบนะคะ ปรับไว้ตรงนี้ ซึ่งความกว้างของฝีเข็มจะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนความตึงด้ายแหม่มจะทดสอบความตึงก็คือเบอร์สี่ ห้า หก อ่ะเรามาเริ่มกันที่เบอร์สี่ อันนี้เป็นเบอร์สี่ เบอร์ห้า และเบอร์หกนะคะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนด้ายสีดำด้านบนนะคะ เบอร์สี่เนี่ยจะยังเห็นด้ายเหลืองโผล่ขึ้นมาอยู่ ระดับหนึ่ง นิดนึง นิดนึง ใกล้เคียงกับเบอร์ห้ามาก แต่ว่าเบอร์ห้าเนี่ยจะเห็นแค่แบบน้อยกว่า ส่วนเบอร์หกเนี่ย จะไม่ค่อยเห็นก็คือเรื่องของที่ด้ายล่างมันมันมันคล้องขึ้นมาก็ด้านตรงด้ายสีดำอะค่ะ ด้ายเหลืองอะก็จะยังเห็นอยู่เหมือนกันทั้งสามเบอร์ แต่ให้ดูความเรียบร้อยของงานก็คือเบอร์หกคือไม่ไหวแล้วตึงเกินไป เพราะว่างานจะมีแบบขนาดเอาไปรีดแล้วนะคะ ก็ยังจะย่นย่นนิดนึงเห็นไหมขนาดรีดแล้วยังเห็นความย่นของงานเลย คือถ้ามองเผินๆนะเบอร์หกมันก็เย็บได้ แต่ถ้าเกิดว่าพอเรามาลองเทียบกันนะสี่ห้าหกอย่างเงี้ย เบอร์ที่โอเคกว่าเบอร์หกนี่ตกรอบไปเลยเบอร์แรกนะคะ เพราะว่าเบอร์ที่โอเคกว่าก็คือเบอร์สี่กับเบอร์ห้าทีนี้เบอร์หกตกรอบไปแล้วอ่ะเรามาดูข้างหลังของเบอร์หกก่อนเห็นไหมเบอร์หกก็คือด้ายจมเข้าหากันแบบ คือด้ายดำก็จม จมนะคะ ด้ายดำจมจมดีมากเลยก็คือที่คล้องมาทางด้านล่างเนี่ย แต่ว่ามันตึงเกินไปมันก็เลยทำให้ผ้าที่เย็บเนี่ยย่น เพราะฉะนั้นเนี่ยตกรอบนะคะ เบอร์นี้ไม่ผ่าน ส่วนมาดูเบอร์สี่กับเบอร์ห้าอ่ะได้ด้านบนสีดำดูโอเคแล้ว ใกล้เคียงกันนะคะ แต่พอมาดูข้างล่างเสร็จปุ๊บ มาดูระหว่างของเบอร์สี่กับเบอร์ห้าก็ยังใกล้เคียงกันอยู่นะคะ แต่ว่าพอเราลองลูบหรือว่าจับดูแล้วเนี่ย เบอร์ห้าจะ smooth กว่า พอลูบไปตามแบบฝีเข็มตะเข็บอย่างเงี้ย smooth กว่า ด้ายก็จมอยู่ในระยะที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเบอร์สี่เนี่ยจะสะดุดกว่าหน่อย ทีนี้ก็จริงๆใช้ได้ทั้งสองเบอร์เลย แต่ว่าถ้าถามว่าแหม่มชอบเบอร์ไหนมากกว่ากัน แหม่มจะชอบเบอร์ห้ามากกว่า เพราะว่าลูบแล้วจะ smooth กว่าของเบอร์สี่ เบอร์สี่จะรู้สึกได้ถึงความนูนนิดนึง อ่ะ ทีนี้เบอร์ที่โอเคก็คือเป็นเบอร์ห้านะคะ เพราะฉะนั้นสรุปจากการที่ทดลองจัดด้ายแล้วก็ปรับระดับของความตึงด้ายกับผ้าชนิดนี้ ก็คือแหม่มจะใช้ตัวความกว้างของฝีเข็มเนี่ยจะเป็น สองจุดห้า มิลนะคะ จากของใครประมาณนี้ก็ลองไปปรับดูแต่ว่าความตึงด้ายเนี่ยแหม่มจะใช้เป็นเบอร์ห้า โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดสอบเรื่องของการจัดด้ายว่าด้ายเบอร์ไหนความตึงเท่าไหร่ถึงจะเหมาะกับการเย็บผ้าในผ้าชิ้นที่เราซื้อมา ทีนี้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องมานั่งจัดด้ายอย่างนี้ทุกครั้ง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครชำนาญแล้วอะบางทีมันมันจะกลายเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเกือบๆจะเป็น sense อะแต่ว่าทุกๆคนอะที่มาเริ่มใหม่อะ sense ก็ใช้ไม่ได้เสมอนะคะ ก็แหม่มก็เลยอยากให้ใช้เวลากับมันนิดนึงนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเยอะเริ่มต้นเย็บชุดสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราทดสอบก่อนดีกว่าว่าด้ายอันไหนที่เหมาะกับผ้าที่เราซื้อมาใช้เย็บชุดมากที่สุดนะคะ จะได้งานที่เรียบร้อยมากขึ้น แล้วก็สวยงามมากขึ้น นี่ยังไม่รวมแบบเทคนิคอื่นๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปของในหมวด sewing tips นะคะแหม่มจะค่อยๆทำมาฝากเรื่อยๆ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าเราอยากรู้เรื่องพวกนี้แบบว่าเรียนรู้แบบเร็วๆเลยอย่างเงี้ยแหม่มมีที่แนะนำที่นึงอะค่ะเป็นเพื่อนแหม่มก็คือ เจเจ ซึ่งหลายๆคนเคยเคยมาเรียนด้วยแล้วที่เป็นคลาสเวิร์กช็อปที่เรามา ฝึกเย็บผ้ากันแบบเนี้ยบเป๊ะแล้วก็เก็บงานเรียบร้อยมาก เจเจจะเปิดเป็นคลาส beginner sewing ใครที่รู้ตัวว่าอยากพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีกว่านี้เนี่ยแหม่มแนะนำนะคะ ลองไปตามดูได้ค่ะที่เพจ a little dot a little dot <laughs> a little dot ความสุขณจุดนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ มาเท่านี้แหละ อีกโคอี้มาเท่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแหม่มจะทำเรื่องอะไรเป็นเทคนิคไหน เดี๋ยวฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายโคอี้บ๊ายบายโคเอโคเอบ๊ายบายเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวมาเหี่ยว มาเหี่ยวอะ เหม็นเหม็นจังเลย มันเขี้ยว